เก้า ปริกะมนสูตรว่าด้วยธรรมเป็นทางหลีกเลี่ยง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ภิกษุทั้งหลายธรรมนี้เป็นทางหลีกเลี่ยง มิใช่ธรรมไม่ใช่ทางหลีกเลี่ยง ธรรมนี้เป็นทางหลีกเลี่ยงมิใช่ธรรมไม่เป็นทางหลีกเลี่ยงอะไรบ้างคือ หนึ่ง เจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นทางหลีกเลี่ยงสำหรับบุคคลผู้ฆ่าสัตว์ สอง เจตนางดเว้นจากอทินนาทานเป็นทางหลีกเลี่ยงสำหรับบุคคลผู้ลักทรัพย์ สาม เจตนางดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารเป็นทางหลีกเลี่ยงสำหรับบุคคลผู้ประพฤติผิดในกาม สี่ เจตนางดเว้นจากมุสาวาทเป็นทางหลีกเลี่ยงสำหรับบุคคลผู้พูดเท็จ ห้า เจตนางดเว้นจากปิสุนาวาจาเป็นทางหลีกเลี่ยงสำหรับบุคคลผู้พูดส่อเสียด หก เจตนางดเว้นจากผลุสวาจาเป็นทางหลีกเลี่ยงสำหรับบุคคลผู้พูดคำหยาบ เจ็ด เจตนางดเว้นจากสัมผัปปลาปะเป็นทางหลีกเลี่ยงสำหรับบุคคลผู้พูดเพ้อเจ้อ แปด อนัภิชฌาเป็นทางหลีกเลี่ยงสำหรับบุคคลผู้เพ่งเล็งอยากได้ของเขา เก้า พยาบาทเป็นทางหลีกเลี่ยงสำหรับบุคคลผู้มีจิตพยาบาท สิบ สัมมาทิฏฐิเป็นทางหลีกเลี่ยงสำหรับบุคคลผู้เห็นผิด ภิกษุทั้งหลายธรรมนี้เป็นธรรมหลีกเลี่ยง มิใช่ธรรมไม่เป็นทางหลีกเลี่ยง เป็นอย่างนี้แล ปริกมณสูตรที่เก้าจบ